นอนกินบ้านกินเมืองไงเนี่ย บอกให้ตื่น นอนกินบ้านกินเมืองไงเนี่ย นอนกินบ้านกินเมืองไงเนี่ย ผอมบวก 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 เล่น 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 บอกให้ตื่น ไม่ตื่น เล่น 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 อ่ะ ตื่นได้แล้ว นอนต่ออีก ก็คิดว่าจะตื่น เอา ตื่นมาได้แล้ว อย่า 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 ป้ารวย ป้ารวย ป้ารวยช่วยด้วย ป้ารวยช่วยด้วย อ่ะ ตื่นสิ ไม่ตื่นอีก